ข่าวน่าเอือมระอา น่าเบื่อ ซ้ำซาก คนไทยเอือมระอาเต็มทน การบวชง่ายเกินไปหรือไม่ ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทบทวนได้แล้ว คืนวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ชาวบ้านหมู่ 7 บ้านเนินม่วง ตำบลบ้านไร่ อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ รวมตัวล้อมจับพระลูกวัด หลังได้รับเบาะแสว่ามีสีกาแอบอยู่ในกุฏิยามดึก คลิปเผย ชาวบ้านเข้ามาสอบถามพระนาเรศกดดันให้สึก แต่พระยังปฏิเสธ จนกระทั่งมีหญิงสาวนุ่งผ้ากระโจมอกสีเหลืองโผล่ออกมา ชาวบ้านอึ้งและโกรธหนักขึ้น พระจึงตัดสินใจลาสิกขาทันที หญิงสาวปริศนาถูกขับออกไป ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร มาจากไหน และเข้าวัดได้อย่างไร คงมีทางเข้ามาล่ะ ชาวบ้านวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก มองว่าเรื่องนี้สร้างความเสื่อมเสียต่อพระพุทธศาสนาและศรัทธาของคนในพื้นที่ ข่าวน่าเอือมระอา น่าเบื่อ ซ้ำซาก คนไทยเอือมระอาเต็มทน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรพิจารณา การบวชง่ายเกินไปหรือไม่อย่างไร Lucky Zone AI รายงาน